สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้รอผู้ติดตาม ลาวสามัคคี ผู้รอคอยเบิ่งลาวสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อตอนเช้า เมื่อคืนนี่บ่ดีปานใดคืนวานนี่ วันที่คืนวันที่สิบบ่ดีปานใด เขาสองลาวพี่น้อง ลาวแรกกับเขา ลาวสามัคคี หลุดพี่น้อง ลาว วี ไอ พี เขาตัวสำรองคือ เขาซีเขาตัวรองพี่น้อง เขาซี ลาวสามัคคี วี ไอ พี เขาเทิงตัว ตัวกลมตัวรองพี่น้องนี่แหละผู้ว่าให้ระวังคือว่าระวังระวะ ระวังระวังตัวกลมกับตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวนี่ให้ระวังว่า ให้ เอฟ ซี เขา สังเกตเอา เอาเมื่อนี้ก็ ไปกันต่อเนาะพี่น้องเนาะบ่รอซา มันสวยแล้วเสียงเพิ่นเขาตื่นมากวดนั่นแล้วเสียงดังกุกกักคักๆแล้วเด้อ ตื่นมากวดลานวัดแล้วหลวงพี่กวดลานวัดแล้วมื้อนี้ก็ไปต่อ วันที่สิบเอ็ดเด้อมื้อนี้ของวันที่สิบเอ็ดเด้อไปต่อแล้ว ได้สองได้สองลาว เข้าสองลาว ตัวรองให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าใจเด้อเบิ่ง ผู้เพิ่นว่าให้จัดสามตัวก็จัดให้ไปยังสั่นแล้วเนาะเพราะว่ามัน เพิ่นขอมาก็จัดลางเที่ยมันก็เข้าลางเที่ยมันก็บ่เข้าดอกสามตัว คือจัง เปิดมือแรกก็ของห้าน้อยก็เข้าไป จัดให้ไปเนาะตาม นั่นอยากเข้าก็เข้าบ่อยากเข้าก็บ่เข้าสามตัว เอามาจะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ของวันที่สิบเอ็ด ลาว รายวันลาวสามัคคีวันที่สิบเอ็ด จัดไปพี่น้อง ผู้รอดถ้าเบิ่งก็มี จับคู่ แปด เจ็ด สามหก อยากเอียงเอียงหน่อยจังหน่อยเนาะพี่น้อง ไปตรงๆหน่อยจังหน่อยจังเป็นตะเบิง สามหก สามหกสามศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์แล้วก็ สามศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสามหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด วิ่ง วิ่ง เลขแลนพี่น้องเลขแลน เลขหลุดมุเจ้านั่นละ วิ่ง แปด เจ็ด แปดเจ็ด แปดเจ็ดวิ่ง สามตัวจัดไป ตามคำขอ เก้า แปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ด ผู้คนขอมาคนก็อยากรุ่นหน่อยๆนิดๆเนาะ อยากรุ่นโต๊ดเต็งคนอยากรุ่นสามตัวนำคนอยาก เฮอยากห้าเนาะ วิ่งแปดวิ่งเจ็ด สามตัวกับ เก้า แปดเจ็ด กลมเล่นกลมเน้นกับ แปดเจ็ด ร่องกับเจ็ดสาม ร่องเจ็ดสาม เล่า วี ไอ พี เล่า วี ไอ พี กับเล่า สามัคคี วี ไอ พี จักแม่นตัวใดเปิดก่อนออกก่อนออกรุ่นดอกพี่น้องบ่เข้าใจ จัดไปตามนี้แล้วเนาะ ผู้ เขาผู้หาก็สิฮู้จักอยู่ดอกอันใดก่อนอันใดรุ่นก็ได้ปูบ่เข้าใจเด้อ เขียนไปตามเบิ่งเอา เอาลาวตัวนี้ก็บ่เขียนใส่ไว้ลาว วี ไอ พี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ ห้าสาม ห้าสาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ดสามศูนย์ สามศูนย์ ได้อีกตัวคู่หนึ่งนี่ตัวนี้ สามศูนย์ หกสาม หกสาม หกสามสองสาม ห้าสี่ ห้าสี่ สองสาม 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 วิ่ง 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 วิ่งห้าสาม ห้าสาม ห้าสามวิ่ง สามตัว สี่ห้าสาม ห้าสาม สี่ห้าสาม สี่ห้าสาม วิ่ง ห้าสาม สี่ห้าสาม สามตัว กลมเน้น ห้าสาม ล่องหาสี่ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาว สา มัก ขี้ ขี้ วี โอ้ยลาวขี้ ผิดตัวนี้ผิดลาวสามัคคีโอ้เขียนผิดอยู่เลยเว้ย ลาวสามัค คี มัก คี เขียนผิดอยู่ว่าเศร้าเนาะ เอฟ ซี ปูนี่ก็ได้ วี ไอ พี เลขบ่ผิดดอกพี่น้อง เลขแม่นอยู่ เขียนลังเทียกับผิดมือลั่น มือกับปากอันละอย่าง <laughs> ไปคนละทาง ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับโค ห้าหก ห้าหก ห้าหนึ่ง จัดให้ได้สามคู่ได้บ่นี่ได้อยู่เว้ย ได้อยู่ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าสอง คือมีเลขสามตัวนำนะพี่น้องมันก็เลยพื้นที่บ่ บ่เต็มที่ปานใดห้าสอง ห้าสอง สี่ห้า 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 หนึ่งห้าสองสี่ห้า สี่ห้า ห้าเก้า ห้าเก้า เสียงดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงดังกวดใบไม้ซื่อๆดอก ห้าเก้า เจ็ด ห้า หามาอย่างเดียวเลยพี่น้องเด้องานนี้ หานี่มาแน่นตึกเลย วิ่ง วิ่ง ห้า ห้าหก โอ้ยหลงยามเลยก็ยามนั่น สามตัว ห่างไปที่นี่ สี่ห้าหก หน่อยๆก็ได้เนาะ มันบ่นั่นปานใดดอก สามตัว สี่ห้าหกอืมเขียนแคบๆไว้ก็ได้ ลืมตอนขยายที่เรียกเอาห่างโพดไปกันใหญ่เลย ไปกันหลายตัวเลยแน่นตึกเลยสุดท้าย ไปกันหลายๆเลย ไปขอนอยู่สุดท้ายพุ่น กลมเด่นวิ่งหาหกกลมเด่นหาหก ล่องสี่หา หาคุ้มมูเลยหวดนี่เนาะพี่น้องเนาะมือ รอบนี้ของ ลาวสามัคคีหาคุ้ม สามัคคีหาคุ้มไว้แล้ว สังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อ เซียนทั้งหลาย เซียนลาว รายวันทั้งหลาย อืม ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ ตา สตา ลาวสตา สิเราเขียนก็ได้ วี ไอ พี วี ไอ พี เขียนสู่มือก็ลงสู่มือ จับคู่ แปดหก แปดหก ห้าหก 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 เก้าหก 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 สี่แปด สี่แปด เก้าสี่ เก้าสี่ สี่สาม ตัวจอก็ตามน้ำเด้อพี่น้องเด้อนิดๆหน่อยๆตัวจอก็แตกได้คือกัน นำตัวจอนำ ตัวหลุดก็จัดโลด บางเที่ยวบ่ออกหลุดก็ออกตัวจอมันก็เคียงๆกันมาเนาะแต่ว่าหลุดนี่นะ มันมาดีกว่าหมู่ จังกะเอามาวิ่งมาหลุดเนาะ เซียนวิ่งทั้งหลายเข้าใจอยู่ดอก เซียนทั้งหลายเข้ามาซุ่ม ผู้ใดเข้ามาก็ได้ จักวิธีการอยู่ สิไปแบบใดอยู่ วิ่ง แปดหก สามตัว เจ็ดแปดหก คิดกันแน่ ว่าเป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง เจ็ดแปดหกพื้นที่มันหน่อย อ่า เห็นกันอยู่ เพิ่นขอมากก็จัดให้ จัดเบิ่งจักเดือนก่อนคันบ่เข้าก็บ่เอาบ่เอาเข้าไปอีกมันแน่นหมู่ซื่อๆเลขสามตัว ถ้ามันบ่เข้าก็เซาจัดเนาะพี่น้องเนาะ จัดเบิ่งจักเดือนหนึ่งก่อน สามสิบวัน แปดหก วิ่งแปดหกล่อง สี่แปด ล่องสี่แปด ศูนย์ เก้าสาม สี่ หนึ่ง แปด สาม แปด เจ็ด ห้า นี่อีกเบอร์หนึ่งพี่น้อง ก็เสียมาลงนี่ยาน สายบ่เขามันสิเขาสิตัดเบอร์ แปดเจ็ดห้า ปูขุน สายนี่บ่ค่อยได้โทรบ่ค่อยได้รับปานใด อ่ะพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ แคปหน้าจอเด้อไปเข้ามาแล้วมาชมมานั่นกันแล้วก็แคปหน้าจอ ผู้เข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งติดตามไปเด้อปู่คุณทางอยากได้ผู้ติดตามใหม่อยู่เลขดีๆเด็ดๆจังสิไปอยู่ทางใดกันเมิดคือบ่มาเบิ่งกันเนาะๆไปอยู่ทางใดกันหมดพากัน เลขเขาดีๆจังสิแหม ถึงลาวถึง ฮานอย ถึงรัฐบาล ยิงเก็บกระปุกใส่กระปุกไว้กับปีใหม่ก็ได้ ได้ไปแดงพุ่นเด้อได้ซุมืออยู่บ่หลุดจักเที่ยเลขปู่ขุนน่ะ จำกันไว้บอกกันเด้อบอกหมู่ต่อไปคือมีสองสิบหกพารวย channel กับช่องตาคุณพารวย ไปเข้ามาเบิ่งแล้วกะอย่าข้ามโฆษณาปู่เด้อพ่อให้ได้ ยอดไลค์ยอด แชร์จักหน่อยแชร์ให้แน่ ไลค์ให้แน่ยกโป้ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อได้เป็นกำลังใจปู่ขุน ทำคลิปต่อๆไป ให้พี่น้องยกโป้ให้แน่ มื้อนี้กะ ลาวสามัคคีวันที่สิบเอ็ดเนาะพี่น้อง จับคู่มาแล้ว วันที่สิบเอ็ดคือมื้อนี้ละ สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปสายเลย จับคู่ก็มีแปดเจ็ด สามหก ลาวสามัคคีเด้อรอบแรกสามหกสามศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ด วิ่งแปดเจ็ด สามตัวเก้าแปดเจ็ด กลมเน้นสองตัวแปดเจ็ดล่องเจ็ดสาม ลาว วี ไอ พี จับคู่หาสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์ หกสาม หาสี่ สองสาม วิ่ง หาสาม สามตัว สี่หาสาม สามตัวสี่หาสาม กลมเน้น หาสาม ล่องหาสี่ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ห้าหกห้าหนึ่งห้าสอง สี่ห้า ห้าเก้าห้าเจ็ด วิ่งห้าหก สามตัวสี่ห้าหก กลมเด่นสองตัวห้าหกล่องสี่ห้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี แปดหก ห้าหกเก้าหก สี่แปดเก้าสี่ สี่สามวิ่งแปดหก สามตัวเจ็ดแปดหก กลมเด่น เน้นแปดหกล่องสี่แปด ของวันที่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้ออย่าสับสนเบิ่งแล้วก็ได้ ให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนโชคดีโชคโชคมันหมานเด้อมื้อนี้เด้อสองทุ่มครึ่ง ให้ เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกคู่ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆ ได้โชคได้ลาภกันทุกคู่ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ สวัสดีพ้อกันใหม่กับคลิปต่อไปละพี่น้อง